แล้วพอมาเดินกับพระเจ้าแบบ พอเราไม่เชื่อเราเจอฤทธิ์เดชของพระเจ้าไปเราก็เลยแบบเดินแบบเต็มร้อยครับ มาเชื่อพระเจ้านี่ผมไม่ใช่คริสเตียนตั้งแต่กำเนิดแล้วก็ไม่ใช่คริสเตียนหลงหายนะครับ <laughs> คือผมไม่เชื่อครับแล้วพอมาเดินกับพระเจ้าแบบ พอเราไม่เชื่อเราเจอฤทธิ์เดชของพระเจ้าไปเราก็เลยแบบเดินแบบเต็มร้อยครับความรู้สึกเหมือนพี่ ไม่เคยล้มนะครับ ผมเนี่ยครั้งแรกผมไปเนี่ย ที่แม่ฮ่องสอนฟื้นฟู ผมไปแบบผมแบบแค่ไปส่งผมไม่เชื่อไงครับแล้ว อยู่ดีผมก็ล้มนะครับล้มแล้วผมก็ร้องไห้ แล้วผมก็ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมอย่างเงี้ยจากวันนั้นก็เป็นคำถามตลอดว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับเราครับจนมีโอกาสได้ไป งานวันเกิดของอาจารย์ที่กรุงเทพก็คือแบบคือเรายังแบบมันเป็นคำถามในใจนะครับ พอไปกรุงเทพล้มไม่พอผมหัวเราะแล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ผมต้องมาเดินกับพระเจ้าแบบเต็มร้อยนะครับ คือหมาผมมันหายแล้วแล้วแล้วผมก็คือแบบผมก็เลยอธิษฐานว่าผมแบบถ้าผมได้มันคืนมาเนี่ยผมจะยอมทุกอย่างเลยเพราะว่าผมเอามาเลี้ยงก่อนผมจะมา
เชื่อพระเจ้า
รับเชื่อพระเจ้านะครับ
เลี้ยงตั้งแต่เกิด
เลี้ยงตั้งแต่เกิดนะครับ
อืม
ผมก็ นิดนึงแต่ตอนนี้ผมก็ไม่อะไรหมดแล้วคือตอนนี้ก็ทิ้งมันที่บ้านนะครับผมก็มานี่ <laughs> ก็ ขอบคุณพระเจ้าครับ ที่ ได้เจอพี่น้องแล้วก็เห็นความรักที่ พี่น้องนิวไวมีต่อกันคือผมไปทุกที่ผมเห็นรอยยิ้มผมก็ รู้สึกมีสันติสุขมีความสุขนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับผม